แหวกออกมาจากแฟนคลับ โอเค ตอนนี้น้องอยู่ข้างเวทีกับเราแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องข้าวซอยน้องข้าวนึ่งค่ะ มาแล้วนะคะ ไม่ไม่ติดนะคะ ติดไหมคะ
จุด
โอเค
อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ควงมาสองแป๊บนึง
โอ้โห
ควงสองนะ
สุดยอดมาก
ไอ้เด็กๆเยอะเลยวันนี้เด็กๆน่ารักนะฮะ ก็สวัสดีครับก็เจอกันครับอันนี้ ที่เมย่าครับครั้งแรกนะตื่นเต้นนะ
ค่ะ ครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ครั้งแรกที่เมย่าเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรายกเวทีให้กับพี่ปูแล้วก็สองพาวดีกว่า เพราะว่าน้องเขาใช้พื้นที่บนเวทีเยอะมากเลยค่ะ
ใช่
โอเค
ก็ อันนี้ก็เป็นสุนัข พันธุ์โกลเด้นนะครับโกลเด้นหลายท่านก็ชื่นชอบพันธุ์โกลเด้นอยู่ฮะ จะเป็นมีทั้งสายเรียบร้อยนะฮะ อันนี้จะเป็นแบบสายเรียบร้อยนะครับอายุสามปีครับน้องข้าวซอยนะฮะ อันนี้ก็เป็น น้องข้าวนึ่งครับหนึ่งปีห้าเดือนครับ อันนี้สายกัดนะฮะโกลเด้นมีสายกัดฮะ นี่กัดแต่ไม่ได้กัดคนมากฮะ ที่บ้านนี่กัดแรงฮะตะกร้านี่ฮะฝึกฝึกน้องข้าวตะกร้านี่ เป็นสิบสิบใบนะฮะกัดขาดหมดจะคุ้นเคยจาก น้องข้าวซอยครับคลิปบวกเลขนะฮะ ใช่ไหม ที่พี่ออกรายการชิงร้อยชิงล้านแล้วก็ รายการต่างๆครับยืนหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้านะครับมี รายการท้าพิสูจน์วันเดอร์แลนด์ทางช่องสามนะคอยติดตามนะฮะ นี่ครับตัวนี้นะข้าวซอยนะ อันนี้ อันนี้ก็ถนัดเห่านะฮะเห่าไปเรื่อยไป ใช่ไหมข้าวซอยไหนน้องเราชี้กัน ไหนน้องเราอะ ไหนน้องเราชี้ดิแนะนำตัวน้องก่อนไหนน้อง ทำไมชี้เหมือนไม่เต็มใจล่ะ เมื่อก่อนเราจะ มีคลิปหนึ่งครับก็ตอนที่หนีไปเล่นที่โคลนนะฮะ ตอนนั้นน้องข้าวนึ่งก็ยังเป็นละอ่อนอยู่นะฮะตัวเล็กๆตอนนั้นออกข่าวไป นี่พี่ข้าวซอยปกป้องน้องหน้าดู ใครจะนึกภาพตอนนั้นฮะตอนนี้โตนะฮะ ตอนนั้นใครพาเล่นโคลนข้าวซอย ไหนชี้ที่ใครพาตกลงใครพาไป น้องนึ่งใช่ไหมถ้าใช่เห่าสองที มีกาแฟไหมครับให้หลับมาเมื่อกี้อ้าวไปแล้ว เผลอเป็นแว็บนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเขานึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำลายแป๊บนึงนั่งคุยกันก่อน อ่ะเขานึ่งทักทายนี่ทักทาย ชอบวายนะครับใครดูไลฟ์สดประจำที่จอมวายประจำเพจอ่ะเขานึกวายนี่ น้องบอกว่าทำไมไม่ตบมือให้ผม เดี๋ยวจะวันนี้จะวิ่งลงทีให้น้อยที่สุด ที่บ้าน อ่าชอบเห็นชอบเห่ากันก็เลยสอนฮะ